Airbus A350 XWB คือเครื่องบินโดยสารสุดล้ำซึ่งทั้งประหยัดน้ำมันและบินได้ไกลที่สุดในโลก กลายเป็นความมหัศจรรย์ด้านเทคโนโลยีที่ปฏิวัติการเดินทางทางอากาศสู่ยุคอนาคต คลิปนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวอันน่าทึ่งกันว่า Airbus วางแผนโค่นตัวท็อปของคู่แข่ง ทั้ง Boeing 787 Dreamliner และ Boeing 777 ไปพร้อมกันได้ยังไง ความแตกต่าง Airbus A350 ทุกวันนี้การเดินทางทางอากาศได้ก้าวหน้าสู่ยุคใหม่ ที่แข่งขันกันด้วยประสิทธิภาพการบินกันอย่างดุเดือดว่า ใครที่มีความยืดหยุ่นในการบินสูงกว่า และประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่า จะมีความได้เปรียบมากกว่า เพื่อช่วยให้คุณสามารถบินตรงไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆ ทั่วโลกได้มากขึ้น แทนที่จะต้องแวะเปลี่ยนเครื่องกลางทาง และที่สำคัญที่สุดคือ มีราคาตั๋วถูกลงด้วย Airbus A350 XWB ซึ่งย่อมาจาก Extra Wide Body หรือเครื่องบินที่มีลำตัวกว้างเป็นพิเศษ ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2006 และขึ้นบินครั้งแรกในปี 2013 กลายเป็นเครื่องบินโดยสารระยะไกลที่ล้ำยุคสุดๆ และมีประสิทธิภาพสูงมาก จนกลายเป็นเครื่องบินโดยสารที่ประหยัดน้ำมัน แล้วยังสามารถบินได้ไกลที่สุดในโลก ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้สายการบินใช้ในการจัดเส้นทางการบินได้อย่างหลากหลายทั่วโลก เหมือน Airbus ยิงปืนนัดเดียว แล้วได้นก Boeing ถึง 2 ตัวดังนี้ Airbus A350-1000 มีความยาว 73.79 เมตร แผ่นปีกกว้าง 64.75 เมตร มีความสูงจากพื้นถึงปลายหาง 17.08 เมตร ภายในห้องโดยสารกว้าง 5.6 เมตร มีน้ำหนักรวม 155,000 กิโลกรัม บินได้ไกล 16,100 กิโลเมตร มีแรงขับดันต่อเครื่องยนต์ 43,998 กิโลกรัม จุผู้โดยสารได้ 410 คน บรรทุกได้หนัก 319,000 กิโลกรัม ใช้เชื้อเพลิงต่อที่นั่ง 2.58 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ด้วยราคาลำละ 1980 ล้านบาท ซึ่งถ้าเปรียบเทียบ Airbus A350-1000 กับเครื่องบินตัวท็อปของคู่แข่ง อย่าง Boeing 787-10 Dreamliner และ Boeing 777X แล้วจะเห็นได้ว่า Airbus A350 มีลำตัวยาวกว่า Boeing 787 8.1% และสั้นกว่า Boeing 777 3.8% Airbus A350 มีปีกกว้างกว่า Boeing 787 7.7% และแคบกว่า Boeing 777 9.8% Airbus A350 สูงกว่า Boeing 787 0.4% และเตี้ยกว่า Boeing 777 13.2% Airbus A350 มีภายในห้องโดยสารกว้างกว่า Boeing 787 2.2%และแคบกว่า Boeing 777 5.6% Airbus A350 หนักกว่า Boeing 787 14.4% และเบากว่า Boeing 777 14.6% Airbus A350 บินได้ไกลกว่า Boeing 787 ถึง 35.2% และบินได้ไกลกว่า Boeing 777 ถึง 19.3% Airbus A350 จุผู้โดยสารได้มากกว่า Boeing 787 ถึง 21.7% และน้อยกว่า Boeing 777 เพียงแค่ 3.8% Airbus A350 บรรทุกได้หนักกว่า Boeing 787 ถึง 27.6% และน้อยกว่า Boeing 777 9.3% Airbus A350 มีแรงขับดันต่อเครื่องยนต์มากกว่า Boeing 787 ถึง 27.8% และน้อยกว่า Boeing 777 11.8% Airbus A350 ใช้เชื้อเพลิงต่อที่นั่งมากกว่า Boeing 787 13.7% และมากกว่า Boeing 777 6.6% Airbus A350-1000 แพงกว่า Boeing 787-10 แค่ 8.3% และถูกกว่า Boeing 777X ถึง 17.2% เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น พี่ขอพาซูมเข้าไปทีละคู่ดังนี้ ถ้าเปรียบเทียบคู่แรก ระหว่างตระกูล Airbus A350 กับพี่ใหญ่อย่าง Boeing 777 จากกราฟการใช้น้ำมันและระยะทางในการบินจะเห็นได้ว่า Airbus มี Airbus A350-1000 สามารถบินได้ไกลกว่ารุ่นที่บินได้ไกลที่สุดของ Boeing คือ Boeing 777-200 LR 1.6% แถมใช้น้ำมันน้อยกว่ามากถึง 19.4% และมีราคาแพงกว่าแค่ 5.5%ส่วนในเรื่องการประหยัดน้ำมัน Airbus มีรุ่น Airbus A350-900 ที่ประหยัดน้ำมันต่อที่นั่งได้มากกว่ารุ่นที่ประหยัดน้ำมันที่สุดของ Boeing 777 คือ Boeing 777X 1.2% แถมยังบินได้ไกลกว่า 13.9% และที่สำคัญที่สุดคือ ราคาถูกกว่าถึง 28.3% ถ้าเปรียบเทียบคู่ที่ 2 ระหว่างตระกูล Airbus A350 และ Boeing 787 จะเห็นได้ว่า ในเรื่องการประหยัดน้ำมัน แม้ Airbus จะมี Airbus A350-900 ที่ประหยัดน้ำมันต่อที่นั่ง ได้น้อยกว่ารุ่นที่ประหยัดน้ำมันที่สุดของ Boeing คือ Boeing 787-10 5.3%แต่ Airbus A350-900 ก็บินได้ไกลกว่าถึง 29.1%และราคาถูกกว่า 6.2%ซึ่งจะเห็นได้ว่า ถ้ามองเรื่องประสิทธิภาพการบินในภาพรวม ถึงระยะทาง ความจุผู้โดยสาร และการประหยัดน้ำมันแล้ว Airbus A350 ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินทางเลือกซึ่งเซ็กซี่เกินห้ามใจมากๆ เพราะสามารถเป็นคู่แข่งได้ทั้ง Boeing 787 และ Boeing 777 ไปพร้อมกันในครั้งเดียว แล้วทำให้เริ่มได้รับความนิยมอย่างมากด้วยยอดขายสูงถึง 1,034 ลำ จนสายการบินอย่างสิงคโปร์แอร์ไลน์ได้เลือกใช้ Airbus A350-900 ในเส้นทางบินแบบ non-stop ซึ่งไกลที่สุดในโลก จากสิงคโปร์ไปนิวยอร์ก JFK ของอเมริกา ซึ่งมีระยะทางไกลถึง 15,349 กิโลเมตร โดยใช้เวลานาน 18 ชั่วโมง 40 นาที เสียดายที่พี่ยังไม่เคยลอง Airbus A350 ในเส้นทางนี้ เคยลองแต่บินข้ามโลกด้วย Airbus A340 ของการบินไทย จากกรุงเทพไปนิวยอร์ก JFK ของอเมริกา ซึ่งใช้เวลา 17 ชั่วโมง ก็รู้สึกว่านั่งนานมากๆจนลืมแล้วนะ แล้ว Qantas Airways ยังหันมาเลือกใช้ Airbus A350-1000 ในเส้นทางซึ่งจะกลายเป็นเจ้าสถิติใหม่ ที่บินได้ไกลที่สุดในโลก จากซิดนีย์ออสเตรเลีย ไปลอนดอนของอังกฤษ ด้วยระยะทางไกลมากถึง 17,000 กิโลเมตร ต้องบินกันแบบข้ามวันข้ามคืนนานกว่า 19 ชั่วโมง ซึ่งจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ Oh my god หลายสายการบินก็เริ่มหันมาเลือกใช้ Airbus A350 แทน Boeing 777 เช่น Japan Airlines เริ่มใช้ Airbus A350-1000 แทน Boeing 777-300ER ที่มีอายุการใช้งานเฉลี่ยบินมานานกว่า 16 ปี การบินไทยของเราก็หันมาให้บริการด้วยเครื่องบินในตระกูล Airbus A350 มากเป็นอันดับ 2 ของฝูงบิน เป็นรองแค่ Boeing 777 ครับ เรามาดูกันว่า Airbus A350 XWB กลายเป็นเครื่องบินโดยสารที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งทั้งประหยัดน้ำมันและบินได้ไกลที่สุดในโลกได้ยังไง กำเนิด Airbus A350 หลังจากที่ Boeing พลิกกลยุทธ์การพัฒนาเครื่องบินระยะไกลครั้งใหญ่ มาโฟกัสเรื่องประสิทธิภาพในการบิน แล้วออกเครื่องบินตัวท็อปมา 2 ตระกูลคือ ปี 1990 ได้เปิดตัว Boeing 777 สุดเจ๋ง ซึ่งกลายเป็นเครื่องบินแบบ 2 เครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่จุผู้โดยสารได้ 426 คน เพื่อทดแทนรุ่นใหญ่ซึ่งเป็นเจ้าตลาดเดิมอย่าง Boeing 747 ที่จุผู้โดยสารได้ 410 คน แล้วปี 2004 ได้เปิดตัว Boeing 787 Dreamliner ตามมาติดๆ ด้วยเครื่องบินสุดล้ำยุคที่ใช้วัสดุผสม หรือ Composite Material มากกว่า 50% ของน้ำหนักทั้งหมด กลายเป็นเครื่องบินระยะไกลที่ประหยัดน้ำมันต่อที่นั่งได้มากที่สุดในโลก แล้วได้รับความนิยมอย่างมากจากสายการบินทั่วโลก เรียกได้ว่าขายดีแบบเทน้ำเทท่าเลยครับทำให้ส่งผลกระทบอย่างมากกับ Airbus ซึ่งเป็นเจ้าตลาดเดิม ของเครื่องบินโดยสารระยะไกลที่มีขนาดความจุผู้โดยสาร 300-350 คน ด้วยเครื่องบิน Airbus A330 และ Airbus A340 ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 1987 แล้วยังเป็นเหมือนไฟลามทุ่ง กระทบไปถึงรุ่นยักษ์อย่าง Airbus A380 ที่จุผู้โดยสารได้มากที่สุดในโลกถึง 555 คน ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆ ในปี 2005 โดยใช้เงินลงทุนมหาศาลแบบเทจนหมดหน้าตัก กลายเป็นช่วงที่ Airbus เพลี่ยงพล้ำสุดๆ เหมือนโดน Boeing สอยปลายคางด้วย Boeing 777 และ Boeing 787 Dreamliner แบบเต็มๆไป 2 หมัด ในช่วงแรก ปี 2005 Airbus พยายามจะลุกขึ้นสู้ใหม่ ด้วยเครื่องบินรุ่น Airbus A350 ซึ่งใช้รุ่นเก่าที่เคยรุ่ง อย่าง Airbus A330 มาปัดฝุ่นใหม่ ด้วยปีกแบบใหม่ และเครื่องยนต์ใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงขึ้น แต่ก็ยังไม่มีสายการบินไหนสนใจทำให้ในปี 2006 Airbus ตัดสินใจกัดฟัน เปิดตัวรุ่น Airbus A350 XWB ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อจะกลายเป็นเรือธงรุ่นใหม่ของ Airbus ซึ่งโฟกัสด้านประสิทธิภาพในการบินสูงสุด แล้วเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำมากมายดังนี้ 1. ระบบโครงสร้างเครื่องบิน Airbus A350 XWB เป็นเครื่องบินโดยสารรุ่นแรกของ Airbus ที่ใช้วัสดุผสม หรือ Composite Material มากกว่า 50% ของน้ำหนักตัวทั้งหมด เหมือน Boeing 787 Dreamliner จากเดิมที่ลำตัวเครื่องบินจะมีน้ำหนักมาก เพราะใช้แผ่นอลูมิเนียมขึ้นรูปจำนวนมาก มาเรียงต่อกัน แล้วยึดแต่ละแผ่นเข้าด้วยกันทั้งลำ โดยใช้หมุดหรือ fastener แต่ Airbus A350 ใช้เส้นใยคาร์บอนไฟเบอร์ชนิดพิเศษ หรือ Carbon Fiber Reinforced Polymer ซึ่งนอกจากจะแข็งแรงมากกว่าอลูมิเนียมแล้ว ยังสามารถขึ้นรูปเป็นอะไรก็ได้ตามความต้องการได้เลยทำให้มีข้อดีมากมาย เช่น 1. เครื่องบินมีน้ำหนักเบาขึ้น ทำให้สามารถใช้เครื่องยนต์เจ็ตที่มีขนาดเล็กลงมากกว่า Boeing 777 แล้วยังประหยัดน้ำมันได้เพิ่มขึ้นอีก 2. รองรับความดันในห้องโดยสารเพิ่มขึ้น ปกติแล้วเครื่องบินโดยสารจะบินสูงประมาณ 10 กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเล ซึ่งมีอากาศที่เบาบางมาก แล้วเครื่องบินทั่วไปจะปรับความดันภายในห้องโดยสาร เหมือนกับการเป่าลูกโป่ง เพื่อทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล แค่ 2.5 กิโลเมตร ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนิดหน่อย และรู้สึกอ่อนเพลียในการเดินทางนานๆเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ยังสามารถรักษาความปลอดภัย จากความแตกต่างของความดันภายใน และภายนอกห้องโดยสารเอาไว้ได้ ส่วนลำตัว Airbus A350 ทำจากวัสดุพิเศษที่แข็งแรงขึ้นทำให้สามารถปรับความดันภายในห้องโดยสารได้เพิ่มขึ้น จนทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลลดลงถึง 25%เหลือสูงแค่ 1.8 กิโลเมตร ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกสบายตัวขึ้น และรู้สึกอ่อนเพลียจากการเดินทางไกลลดลง 2. การออกแบบปีก Airbus A350 มีโครงสร้างปีกทำจากคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตที่ช่วยให้ปีกมีความแข็งแรงและความยืดหยุ่นสูงมากทำให้สามารถออกแบบปีกด้วยรูปทรงพิเศษ ตามหลักอากาศพลศาสตร์หรือ Aerodynamic เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน และช่วยประหยัดน้ำมันได้เพิ่มขึ้น 3. ระบบเครื่องยนต์ Airbus ได้ร่วมมือกับบริษัท Rolls-Royce พัฒนาต่อยอดเครื่องบินเจ็ต Trent 900 ของ Airbus A380 ที่มีแรงขับดันเครื่องละ 36,382 กิโลกรัม กลายเป็นเครื่องยนต์ Trent XWB ที่ทรงพลัง ซึ่งให้แรงขับดันสูงถึงเครื่องละ 43,998 กิโลกรัม เพิ่มมากขึ้นถึง 21% 4. ระบบการบิน Airbus A350 ใช้ระบบการบินแบบ Fly by Wire ซึ่งพัฒนาต่อยอดจาก Airbus A380 โดยใช้จอขนาดใหญ่แบบทัชสกรีนมากถึง 6 จอ ทำให้ห้องนักบินดูทันสมัยและอลังการมาก เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักบินควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น แล้วคอมพิวเตอร์จะเป็นผู้ควบคุมการบินทั้งหมดเองอีกที 5. การตกแต่งภายใน Airbus A350 มีลำตัวกว้างขวาง สะดวกสบาย ภายในห้องโดยสารกว้างกว่า Boeing 787 12 เซนติเมตร ทำให้สามารถจัดที่นั่งแบบแถวละ 9 ที่นั่ง หรือแบบ 333 แล้วมีที่นั่งกว้าง 45 เซนติเมตร ซึ่งกว้างกว่า Boeing 787 1.27 เซนติเมตร ช่วยให้นั่งสบายขึ้นอีกนิด มีระบบไฟส่องสว่างแบบ LED ที่ทันสมัย ช่วยปรับบรรยากาศภายในห้องโดยสารในแต่ละช่วงเวลาได้เป็นอย่างดี มีระบบปรับความดันในห้องโดยสารอันทันสมัยทำให้คุณรู้สึกสบายขึ้นกว่าเครื่องบินรุ่นอื่นในการเดินทางระยะไกล 6. ระบบการผลิต Airbus ได้มีการกระจายความร่วมมือในการผลิตชิ้นส่วน Airbus A350 ไปยังซัพพลายเออร์มากมายทั่วโลก และประกอบร่างเป็นชิ้นส่วนหลักๆในหลายประเทศ เช่น สเปน เยอรมัน และอังกฤษ แล้ว Airbus ใช้โรงงานที่เมืองตูลูสประเทศฝรั่งเศส เป็นศูนย์กลางในการประกอบ Airbus A350 ทั้งลำเข้าด้วยกัน โดยใช้ระบบขนส่งทางอากาศเป็นหลัก ด้วยเครื่องบิน Airbus Beluga XL โครงการ Airbus A350 XWD ต้องชะลอตัวจนล่าช้าไปหลายปี เพราะ Airbus ต้องใช้งบประมาณมหาศาลทุ่มไปกับโครงการยักษ์อย่าง Airbus A380 ก่อน แต่ในที่สุด Airbus A350 XWD ก็สามารถขึ้นบินครั้งแรกได้สำเร็จในปี 2013 จนกลายเป็นเครื่องบินโดยสารที่ประหยัดน้ำมัน และบินได้ไกลที่สุดในโลก ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงมาก ช่วยรองรับการจัดเส้นทางการบินได้อย่างหลากหลาย จนได้รับความนิยมอย่างมากจากสายการบินทั่วโลก ความก้าวหน้า Airbus A350 ปี 2015 Qatar Airways เริ่มประเดิมให้บริการด้วย Airbus A350 เป็นสายการบินแรก โดยใช้ Airbus A350-900 เป็นรุ่นแรก ซึ่งจุผู้โดยสารได้ 350 คน และบินได้ไกล 15,372 กิโลเมตร ปี 2018 ออกรุ่น Airbus A350-1000 ซึ่งมีลำตัวยาวขึ้นอีก 7 เมตร และจุผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นเป็น 410 คน และบินได้ไกล 16,100 กิโลเมตร กลายเป็นเครื่องบินโดยสารรุ่นที่ทั้งประหยัดน้ำมัน และบินได้ไกลที่สุดในโลก ส่วน Airbus A350-800 ซึ่งเป็นรุ่นเล็กสุดของตระกูล ที่มีความจุผู้โดยสารใกล้เคียงกับ Boeing 787 Dreamliner นั้น Airbus ตัดสินใจยกเลิก แล้วหันมาปัดฝุ่นแผนเดิม ออกเป็นรุ่นใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิม อย่าง Airbus A330 neo แทน Airbus A350 XWD เริ่มได้รับความนิยมอย่างมาก และมียอดขายสูงถึง 1,034 ลำ โดยแยกตามรุ่นต่างๆ ดังนี้ อันดับ 3 Airbus A350F สำหรับการขนส่งพัสดุ 3.8% อันดับ 2 Airbus A350-1000 21.7% และอันดับ 1 คือ Airbus A350-900 74.6% การบินไทยของเราเลือกให้บริการด้วย Airbus A350-900 ทั้งหมด 12 ลำ โดยที่เพิ่งมีพิธีรับ Airbus A350-900 2 ลำล่าสุด เข้าฝูงบินไปเมื่อเดือนสิงหาสดๆร้อนๆ พร้อมต้อนรับกับข่าวดีทำกำไรสูงสุดในรอบ 20 ปี ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเครื่องบิน Airbus A350 แค่ไหน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยครับ สรุปแล้ว Airbus A350 XWD คือสุดยอดเทคโนโลยีอันน่าทึ่ง ซึ่งทั้งประหยัดน้ำมันและบินได้ไกลที่สุดในโลก ช่วยให้ Airbus พลิกกลับมาตั้งตัวได้ใหม่อีกครั้ง แม้ Airbus A350 จะมียอดขายตามหลัง เพราะมาที่หลัง Boeing 787 Dreamliner อยู่ 4 ปี และมาหลัง Boeing 777 ถึง 20 ปี แต่ถ้าหากดูโดยรวมในเรื่องประสิทธิภาพในการบิน ระยะทางในการบิน ความจุผู้โดยสาร การประหยัดน้ำมัน และสถิติด้านความปลอดภัยในการบินแล้ว Airbus A350 XWD ก็ถือเป็นตัวเลือกที่เซ็กซี่มากๆ แถม Airbus ยังออกรุ่นใหม่ที่เล็กลง อย่าง Airbus A330 neo แทน Airbus A350-800 ซึ่งทั้งประหยัดน้ำมันและจุผู้โดยสารได้พอๆกับ Boeing 787 แถมยังราคาดี และมีความยืดหยุ่นสูงมาก จนหลายสายการบิน เริ่มใช้เป็นเครื่องบินแบบอเนกประสงค์ ทั้งบินระยะใกล้และระยะไกล หรือแม้กระทั่งเครื่องบินระยะสั้นรุ่นยอดนิยมที่มาแรงสุดๆ อย่าง Airbus A321 neo ที่เริ่มบินได้ไกลเท่า Boeing 787 Dreamliner แถมยังประหยัดน้ำมันได้มากกว่าเขาไปอีก น่าติดตามกันต่อมากๆว่า รุ่นใหญ่ที่มาก่อนของ Boeing และรุ่นใหม่ซึ่งตามมาที่หลังของ Airbus จะเป็นยังไงต่อไป คุณคิดยังไงกับ Airbus A350 ในคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบช่วยกดไลค์และแชร์เพื่อนคุณดูด้วยกัน แล้วกด subscribe สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนพบกันใหม่ สวัสดีครับ